สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอธีระวัฒน์โพสต์เผยข้อมูลโควิด -19 แพร่ระบาดหนักทำให้ต้องนำเอาวัคซีนมาฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนเพื่อป้องกันการติดเชื้อแต่ในขณะเดียวกันก็เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมายเลยทีเดียวโดยตอนนี้จึงทำให้หลายๆหน่วยงานเร่งแก้ปัญหานี้อยู่เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 64 ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์ เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ออกมาเปิดเผยว่าวัคซีนหรรษาอย่าลืมคัดกรองแยกตัวสนุกสนานและมีวินัยแจ่มใสไม่มีอะไรน่าหวาดกลัวนะครับ 13 กรกฎาคม 2564 ข้อมูลไม่ได้เป็นการอวยเอื้อหรือต่อต้านแทรกแซงทางการใดๆทั้งสิ้นเป็นการชี้ให้เห็นความสำคัญของ2ปัจจัยนั่นคือระดับภูมิที่วัดจากในเลือดควรมีระดับสูงอยู่คงนานและนอกจากนั้นยังต้องขึ้นอยู่กับว่าระดับภูมิที่สูงดังกล่าวได้จากวัคซีนชนิดใดที่มีในปัจจุบันจึงจะสามารถเจาะจงกับสายพันธุ์อื่นๆได้ไม่ใช่สูงอย่างเดียวการใช้วัคซีนไขว้สลับสับเปลี่ยนหรือตามซ้ำด้วยต่างยี่ห้อต่างเทคนิคกลายเป็นเรื่องสนุกสนานหรรษาไปตามกันในเดือนกรกฎาคม 2564 และกลายเป็นเรื่องพูดกันไม่รู้จบและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางด้านนโยบายซิโนแวคตามด้วยแอสตราแต่ที่จริงแล้วเนื้อหาเบื้องลึกเบื้องหลังการไขว้ไปมาดังกล่าวมีที่มาที่ไปในช่วงตั้งแต่ 3-4 เดือนที่แล้วด้วยซ้ำทั้งนี้เป็นการถกกันในระดับเวทีองค์การอนามัยโลกและในระดับสาธารณสุขของประเทศต่างๆและไม่เว้นกระทั่งประเทศจีนเองที่เป็นเจ้าของตำรับวัคซีนเชื้อตายซิโนแวคซิโนฟาร์มตั้งแต่ 13 เมษายน 2564 ความจำเป็นในการไขว้เริ่มมาตั้งแต่ 1. เป็นภาคบังคับเนื่องจากวัคซีนแต่ละยี่ห้อออกมาไม่ทันใช้ดังนั้นจึงต้องหายี่ห้ออื่นมาควบรวม 2. ความต้องการที่จะให้ภูมิคุ้มกันในน้ำเหลืองสูงที่สุดและอยู่ให้คงนานที่สุดเพื่อให้มีการป้องกันการติดเชื้อได้นานและดียิ่งขึ้นนำมาสู่การใช้เข็มที่ 1 เป็นแอสตราตามด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา 3. แต่เมื่อเจอสายพันธุ์เช่นเดลต้าแม้มีภูมิในระดับสูงจริงแต่ประสิทธิภาพเฉพาะตัวต่อเดลต้ากลับลดลงค่อนข้างมาก 4. นำมาสู่การกระตุ้นเข็ม 3 โดยหวังว่าระดับภูมิที่สูงมากๆยังพอที่จะช่วยกันการติดได้เพิ่มขึ้นแม้ต่างสายพันธุ์ออกไปแต่ทั้งนี้ต้องจับตาดูว่าการที่มีระดับภูมิจริงแต่ไม่เหมาะเหม็งกับสายพันธุ์ใหม่กลับจะทำให้เมื่อติดเชื้ออาการกลับรุนแรงขึ้นหรือไม่วัคซีน Enhanced COVID-19 Severity และนำไปสู่การพัฒนาวัคซีนรุ่นที่ 2 ที่มีความจำเพาะเจาะจงกับสายพันธุ์ที่เปลี่ยนไปเช่นวัคซีนไฟเซอร์ที่จะเริ่มในเดือนสิงหาคมและวัคซีนของไทยคือวัคซีนใบยาที่จะปรับเปลี่ยนไปตามกัน 5. ประเทศไทยใช้วัคซีนต่างจากในประเทศตะวันตก คือใช้วัคซีนเชื้อตายอย่างเช่นในบราซิล อินโดนีเซีย และชิลี ในประเทศไทยพบว่าเดือนแรกหลังเข็มที่ 2 ของซีโนแวคดูจะกันการติดเชื้อได้ดี แต่ในเดือนที่ 2 สังเกตการติดเชื้อดูมากขึ้น และดูมีอาการเห็นได้ชัดเจนขึ้นพร้อมกับระดับภูมิที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็วและจาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำเหลือเพียง 30-40% 6. ความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวพบในชิลี ซึ่งมีการติดตามประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อ และป้องกันการเข้าโรงพยาบาลและการตายได้ดีมากจากซีโนแวคจนกระทั่งถึงวันที่ 1 พฤษภาคม แต่หลังจากนั้นกลับรุนแรงขึ้นมาใหม่ และเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซีย 7. ความรุนแรงของการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งอาการที่มากขึ้น น่าจะไม่สามารถอธิบายได้จากการลดระดับของภูมิในเลือดอย่างเดียว ทั้งนี้อาจจะร่วมกับสายพันธุ์เช่นเดลต้า ทั้งนี้เพราะในประเทศไทย การคัดเลือกคนที่ได้รับซิโนแวค2เข็ม และระดับภูมิยังคงสูงกว่า 70% เช่นที่ 87 จนถึง 92% แต่เมื่อแยกวิเคราะห์ความสามารถต่อสู้กับไวรัส พบว่าลดลงอย่างมากทั้งสายอัลฟาและเดลต้า 8 คนไทยที่ได้ซิโนแวค2เข็มสู้กับไวรัสอัลฟาและเดลต้าได้น้อยกว่าแอสตรา2เข็มที่ระดับภูมิมากกว่า 90% เหมือนกัน 9 ที่ได้ซิโนแวคและต่อด้วยแอสตราภูมิที่ระดับสูงกว่า 70% ดีกว่าซิโนแวค2เข็มในการสู้กับอัลฟาเดลต้าแต่ยังมีประสิทธิภาพจำกัดไม่เหมือนกับซิโนแวค2เข็มและต่อด้วยแอสตราภูมิจะดีขึ้นมากและต่อสู้ได้ดีมากต่ออัลฟาและเดลต้า 10. ในเรื่องของวัคซีนจบลงที่ว่าการดูระดับภูมิกลายเป็นสูงเกิน 90 ยิ่งดี แต่ต้องพ่วงด้วยความสามารถเฉพาะเจาะจงต่อชนิดของไวรัสด้วย ดังนั้นจะขึ้นกับชนิดของไวรัสด้วยท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ